สภาวะ smiling depression หรือหน้ากากรอยยิ้มของคนเป็นซึมเศร้าภายในเป็นอย่างไร 5 วิธีในการสังเกตตัวเองค่ะ 4 ความอันตรายของการเป็นโรคนี้ และ 4 สาเหตุของการเป็นโรคยิ้มข้างนอกแต่ข้างในว่างเปล่า และ 3 วิธีหายจากภาวะนี้แน่นอนฟังให้จบนะคะ ฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ต้องขออนุญาตพูดถึงเคสนี้นะคะ นี่คือโรคที่ดีเจโกเป็นค่ะ ขอให้ดีเจโกไปสู่สุคตินะคะ Smiling Depression ค่ะ คือสภาวะซึมเศร้าอย่างหนึ่งที่ผู้ป่วยค่ะ สวมหน้ากากแห่งรอยยิ้ม และไม่พอยังสร้างความเฮฮาสนุกสนานสร้างความสุขให้กับผู้อื่น แต่ว่าภายในข้างในใจอะค่ะ ว่างเปล่า ถ้าสังเกตรอยยิ้มดีเจโกดีๆนะคะ คือยิ้มก็จริงแต่ว่าตาเนี่ยไม่มีนัยยะของความสุขเลยค่ะ สังเกตสภาวะ smiling depression คือ 1 เราเริ่มมีอาการป่วยเรื้อรังไหมอย่างเช่นปวดศีรษะซ้ำๆ ปวดเมื่อยร่างกายแบบเรื้อรัง 2 เริ่มนอนไม่ปกติ นอนหลับไม่เต็มอิ่มนอนไม่ค่อยหลับ 3 เริ่มทานอาหารผิดปกติทานมากไปหรือว่าทานน้อยไป 4 เริ่มหันกลับมาดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าดื่มหนักกว่าเดิม 5 กิจกรรมที่เคยทำเนี่ยเริ่มไม่มีความสุขแล้วก็เริ่มไม่สนุกกับกิจกรรมอะไรเลย 4 สาเหตุของการเป็น smiling depression นะคะ อันหนึ่งค่ะ คือการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบค่ะ perfectionist ทุกอย่างจะต้องเป๊ะสมบูรณ์แบบ แต่พอมันพังไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังอะค่ะ ก็เลยต้องแซงยินดี ยิ้มแย้มทั้งที่ข้างในอะโคตรไม่โอเค คือการไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นว่าชีวิตมนุษย์อะมันก็พังได้ 2. ไม่อยากเป็นภาระคนอื่น และไม่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยมารับฟังเรื่องของตัวเอง แถมยังฟังเรื่องราวของคนอื่นอีกด้วยเพราะไม่ต้องการให้ใครมาห่วงตัวเองค่ะ 3. มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของครอบครัว จึงเลือกที่จะไม่แสดงความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่ากลัวจะกระทบผู้คนรอบข้าง 4. เป็นนกลไกการปกป้องตัวเองค่ะ เพื่อที่จะไม่ยอมรับว่าตัวเราเนี่ยแหละกำลังมีปัญหา และ 4 ความอันตรายนะคะของโรค smiling depression ค่ะ คือ 1. ผู้คนรอบตัวจะไม่รู้เลยค่ะ ว่าเขากำลังเป็นอะไร ไม่สามารถรับรู้เลยค่ะว่ากำลังมีสภาวะผิดปกติกำลังทุกข์ใจเศร้าโศกเสียใจ ข้อ 2 คนรอบข้างจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ ข้อ 3 ผู้ที่ป่วยเป็น smiling depression เนี่ยจะไม่รู้ตัวเองว่ากำลังเป็นซึมเศร้าอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าภาวะเคมีในสมองเราเนี่ยมันเริ่มผิดปกติแล้วนะ จึงทำให้เกิดข้อ 4 ค่ะ คือไม่ได้รับการประเมินการดูแลรักษาได้ทันท่วงที และ 3 วิธีในการ move on ได้นะคะ วิธีแรกค่ะ คือยอมรับความเป็นจริงค่ะ เป็นคำพูดที่ฟังดูง่ายแต่จริง ๆทำได้ยากค่ะ ดังนั้นการยอมรับความจริงจะรักษาทุกสิ่งไว้ค่ะ การยอมรับจะทำได้นะคะ เมื่อเกิดข้อ 2 ค่ะ คือหา safe zone พื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยกับเรา ที่เขาจะไม่ตัดสินไม่ให้คำแนะนำฟังเราจริง ๆ และคน 3 กลุ่มนะคะที่มีทักษะเหล่านี้ค่ะ กลุ่มแรกคือนักจิตวิทยา กลุ่มที่ 2 คือจิตแพทย์ และกลุ่มที่ 3 คือไลฟ์โค้ชอย่างดานั่นเองค่ะ และวิธีที่ 3 นะคะ คือการที่เรามาฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบัน สวดมนต์ค่ะ เป็นการที่จะทำให้คลื่นพลังงานดีๆเนี่ยไหลผ่านเข้าไปในตัวเราค่ะ สามารถฮีลใจแล้วก็ให้พลังบวกตัวเองได้นะ ดาหวังว่าตัวดาพระอาจารย์และทีมพี่เลี้ยงค่ะ จะช่วยฮีลใจให้พวกเราทุกคนนะคะ พ้นจากสภาวะทุกสภาวะที่เกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้ และกลับมารักตัวเองค้นพบความสุขภายในได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกนะคะ สามารถจิ้มที่ TikTok Series ของดาตรงนี้ไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดาอัพคลิปพลังบวก ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ดาด้วยค่ะ